JK โนขอนำเสนอให้ชมกับที่ดินแบ่งขายนะคะ เงินสดได้เงินผ่อนได้ค่ะ ผ่อนได้ถึง 40 งวดเลยนะคะ ผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 10% ค่ะ ที่ดินแบ่งขายถมดินแล้วนะคะ พร้อมสร้างบ้านที่พักอาศัยกันได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งบอน ตำบลบุ้งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักวารินชำราบและศรีสะเกษนะคะ อยู่ใกล้ตลาดบุ้งหวาย อยู่ใกล้ร้านขายยา อยู่ใกล้กับเซเว่น บิ๊กซี โลตัส วัดป่านานาชาตินะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ ที่ดินนะคะมีทั้งหมด 9 แปลงค่ะทุกท่าน 9 แปลงลักษณะนี้เลยนะคะ ราคาตามป้ายนะคะทุกท่าน แต่ละแปลงราคาย่อมแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ไฟฟ้าประปา มีถึงหน้าแปลงค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ สนใจให้คำปรึกษาเพิ่มเติมและมีบริการสั่งสร้างบ้านด้วยนะคะ สนใจโทรคุยค่ะ เพื่อปรึกษาเพิ่มเติมติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย สวัสดีค่ะ